สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยู่กับช่อง หรั่งรถรับจ้างชัยภูมินะครับ ครับผม อ่า วันนี้กะ สิใส่งานครับ ใส่งานเอ่อนครปฐมไปอ่า เชียงใหม่ครับผม <coughs> ก็ บรรยากาศตอนเช้าครับผม ตอนนี้ผมอยู่อ่าเส้นพระรามสองเนาะ อ่าเส้นปากท่อเข้ากรุงเทพครับ เขตปากท่อบ่นี่ น่าจะใช่อยู่มั้งครับผม ว่าเคยเช็คอินในเฟซอยู่ครับ ครับ วันนี้ก็ไปใช้งานไป <coughs> เชียงใหม่ครับ อ่าก็จะ อยู่แถวๆมหาลัยมหิดลครับผมอ่า แถวสายซีนครับผม กะ สินค้าตัวนี้ผมอาจจะ ถ่ายลงคลิปบ่ได้เด้อครับเด้อ ผมกะสิปกป้องปกป้องสินค้าให้ลูกค้าด้วยก็ แล้วก็ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ <coughs> บ่อยากเกิด ในตัวผมเองอะนะ เขาเอิ้นอิหยังก็บ่อยากเกิดอันตรายในการเดินทางในตัวผมเองครับผม <coughs> คือถ้าสินค้าตัวใดที่มีมูลค่าผมจะบ่เอาลงเด้อ ครับผม มันเกิดอันตรายครับ โอ้ ไทยรัฐพี่เขียวไปแล้ว ครับผม คือ พูดถึง เส้นทางการวิ่งรถนี่ก็ ผมว่าทางใต้เนี่ย จะแล่นดี ถนนกว้าง ภาคเหนือคือกันครับผม <coughs> อู้ แต่ภาคอีสานนี่ สุดยอดครับ สุดยอดมากๆ มีแต่หลุมครับ <laughs> โอ้ยหาหม้องหลบก็บ่ได้ครับผม เอาเป็นว่า จากวงแหวนบางปะอินไปสระบุรีอ่า แล้วก็จากออกจากโคราช อืม ถ้าเลย บ้านวัดไปครับ ไปฮอดไปพุ่นแหละ ฮอดขอนแก่นพุ่นแหละครับแม่นโลดครับบาดนี้อุ้ยสุดยอดครับ แล้วก็ วงแหวนสีคิ้ว ไปชัยภูมิครับ ฮอดด่านขุนทดเออ ฮอดด่านขุนทด ออกจากด่านขุนทดตอนนี้เขากำลัง ทำใหม่ครับ แล้วก็ แล้วก็ ออกภูเขียวไปชุมแพครับผม ทั้งสองฝั่งเด้อครับเด้อ เฮ้ยสุดยอดเลยครับ ครับผมก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานครับผมอาจจะไม่ได้ถ่ายสินค้าเด้อครับเด้ออย่าว่ากันเด้อ ผมก็ปกป้องให้ลูกค้าครับ แต่ก็บ่อยาก เกิดอันตรายในในกับตัวผมเองครับผม เพราะสินค้ามันอาจจะมีมูลค่า ครับ โอเคครับผม ครับผมมาถึงหน้างานแล้วครับ ก็ ของยาวอยู่ประมาณหกเมตรครับบอกได้ส่ำนี้ครับผม ครับ ล่อขึ้นครับผม ต้องได้เปิดท้ายแล่นครับผมเพราะรถผมมันยาวแค่ ห้าเมตรห้าสิบครับ เหล็กเอ้ย ของน่ะอยู่ ประมาณหกเมตรครับเปิดท้ายแล่นครับผม ทางอาจจะแคบน้อยครับรถสวนหลายครับเส้นนี้ ขออนุญาต ถ่ายข้างนอกให้เบิ่ง เนาะครับเนาะพอดี มันเป็นงานโรงงานเนาะไม่อยากไปรบกวนเพิ่นปานใด ย้านเพิ่นบ่ให้ถ่ายครับผม ครับก็ ขอจบคลิปลงแค่นี้เนาะ สวัสดีครับ